อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ หก ตุลาคม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ ถือว่าเป็น คืนสุดท้ายก่อน พักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติ คู่ที่น่าสนใจนะครับแหม มาแรงจริงๆนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้เก็บ ชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อคืนนี้ก็บุก ไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เออร์ลิงฮาลันด์ก็ <laughs> มี ชื่อเป็นผู้ทำประตูโทนประตูเดียวเมื่อคืนนี้นะครับ โอฮาลันด์ตอนนี้ ฟอร์ม ก็เรียกว่า คงเส้นคงวานะครับ ผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง แมนซิตี้ก็เด้งขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามหลัง จ่าฝูง ปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นเองนะครับ ตามหลัง ลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มนะครับ ก็ <laughs> ก็วางใจยังไม่ได้นะครับ โอ้ ดูทรงแล้วปีนี้ คู่ เบียด ชิงถ้วยพรีเมียร์ลีกปีนี้ น่าจะ มีหลายทีมนะครับ ในขณะที่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ เมื่อคืนนี้ ก็เปิดบ้าน เอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ โอ้โห ฟอเรสต์ เรียกว่า ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมานี่ แอนจ์ พอสเตกลูกูนี่อาการน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ มา รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีม ฟอเรสต์ หวังว่าจะมากรอบกอบกู้นะครับ สถานการณ์ ตกต่ำของ ฟอเรสต์ ดูแล้ว อื้อหือ ดูเหมือนว่าหนักยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ เมื่อคืนนี้ก็แพ้ให้กับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อสอง เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> เหนื่อยแล้วสำหรับพอสเตกูกูนะครับ ในขณะที่ โอ้โห นี่ต้องสะดุดีเลยนะครับ สะดุดีเลย เพื่อน ร่วมเมืองลิเวอร์พูลของเรานะครับ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน เมื่อคืนนี้ เปิดบ้าน ทุบนะครับ ทีมร้อนแรงแห่งยุค ของโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับ คริสตัลพาเลซเมื่อคืนนี้บุกมา ลิเวอร์พูลนะครับ <laughs> แต่ว่าลงเล่นกับ เอฟเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันนี่ช่วงหลังก็ ฟอร์มก็ เข้าเข้าออกออกนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ เรียกว่าหยุดสถิติชนะ ไม่แพ้แล้วกันนะไม่แพ้ใคร ต่อเนื่องยาวนาน สิบแปด สิบเก้า นัดของคริสตัลพาเลซได้ อย่างเจ็บแสบด้วยประตู ในช่วงนาทีบาปนะครับช่วงนาทีที่ เก้าสิบสาม แซง กลับมาเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับหยุดสถิติ โอลิเวอร์กลาสเนอร์และพาเลซ ได้อย่าง ถ้า ถ้าจะ ก่อนหน้านี้ถ้า ไปบอกว่าทีมที่จะมาหยุด สถิติที่จะมาหยุดคริสตัลพาเลซแชมป์ เอฟ เอ คัพ แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ที่ ทุบทั้ง ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เสร็จพาเลซหมดแล้วครับ จะมาจบ ชีวิต ด้วยฝีเท้า ฝีมือของ ลูกทีมเดวิดมอยนะครับเอเวอร์ตันนี่แม่นะ แต่นี่แหละ ครับฟุตบอล มันก็จะมีเรื่องที่ หักมุม แบบนี้ เกิดขึ้นอยู่ บ่อยๆนะครับ ฟุตบอลไม่ใช่คณิตศาสตร์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลนะครับ ยกตัวอย่าง เกมเมื่อคืนนี้ที่ เอเวอร์ตันนะครับ สามารถยัดเยียดความปราชัยนัดแรกในรอบ หลายเดือนนะครับของคริสตัลพาเลซได้ อย่างเหลือเชื่อก็ขอบคุณ เพื่อนร่วมเมืองของเรานะครับ โอ้สามารถ เอาชนะพาเลซหยุดสถิติของพาเลซเอาไว้แล้วก็ทำให้คริสตัลพาเลซนะครับ ไม่สามารถ แซง ลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็น รองจ่าฝูงได้โอ้นะจบ ช่วงนี้ไปพักเบรกทีมชาติก็ ลิเวอร์พูลก็ยังคง เกาะอยู่ใน กลุ่มนำของตารางนะครับ นะ อืม ก็ไม่เลวเอา เมื่อเทียบกับ ความคาดหวัง ว่าจะมาป้องกันแชมป์ก็ยังอยู่ในเส้นทางใจเย็นๆนะครับ พักเบรกโปรแกรมทีมชาติ พอจบมาแบบนี้ก็เอา ถือว่า เป็นความโชคดี ของลิเวอร์พูลแหละนะครับแม้ว่าจะแพ้ ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกถึงสองนัดแต่ว่า บุญเก่ายังมีเอา ช่วงนี้ก็ชดใช้บาปใช้กรรมกันไปหวังว่า หลังจากนี้ก็ จะเข้าสู่ฤดูกาลที่แท้จริง เป็นกำลังใจให้ เด็กหงส์ทุกคนทุกท่านนะครับ รวมทั้ง support ทีมรักของเรา อาร์เนอร์ชนอตด้วยนะครับ ยังไงก็ เป็นบุคคลที่นำความสุขมาให้กับลิเวอร์พูลและก็ หวังว่า ผลการแข่งขันใน ช่วงที่ผ่านมาจะ มาช่วย กระตุกนะครับ ความคิด นะครับ สะกิด ให้ นักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ผู้จัดการทีม รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลับมาสู่เส้นทางป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ก็ดูกันยาวๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาวิเคราะห์กันนะครับว่า ปัญหาของลิเวอร์พูลเนี่ย อยู่ตรงไหนนะครับ และจะกลับมาได้อย่างไร อันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ก็ต้องขอบคุณช่วงพักเบรก โปรแกรมทีมชาตินี่แหละนะครับทำให้เรามีโอกาสได้มา นั่งลง ตั้งสติแล้วก็วิเคราะห์กันอย่างถี่ถ้วนพรุ่งนี้มาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีด้วยกันวันนี้ สวัสดีครับ